สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อการสืบพันธุ์และการเจริญของแบคทีเรียนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ก็ข้อแรกนะคะเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของแบคทีเรียนะคะ การสร้างเซลล์ใหม่ ลักษณะการเจริญของแบคทีเรีย และการวัดการเจริญของแบคทีเรียนั่นเองนะคะ ก็มาดูการสืบพันธุ์ของแบคทีเรียเนาะ แบคทีเรียนะคะส่วนใหญ่เนาะมันจะมีการสืบพันธุ์แบ่งตัวจาก หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น สี่ สี่ เป็น แปด นะคะ ซึ่งเราเรียกว่า binary fission นั่นเอง ซึ่งแต่ละเซลล์ก็จะแบ่งตัวจาก หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น สี่ นะคะแบบทวีคูณเนาะ ซึ่งวิธีนี้การสืบพันธุ์แบบ binary fission เนี่ยเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แล้วก็พบในแบคทีเรียส่วนใหญ่นะคะ การสืบพันธุ์ของแบคทีเรียนะคะ เมื่อเรา นำแบคทีเรียนะคะเลี้ยงในอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ อาหารเลี้ยงเชื้อจะถูกนำเข้าสู่เซลล์นะคะ นั่นก็คือสารอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ถูกเอนไซม์ภายในเซลล์เปลี่ยนแปลงให้เป็นสารประกอบของเซลล์นะคะ ซึ่งทำให้เซลล์มีการยืดยาวออก แล้วก็สร้างสารพันธุกรรมของเซลล์เพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อผนังเซลล์คอดแล้วก็จะแบ่งเซลล์ออกเป็น สอง เซลล์เท่าๆเท่ากันนั่นเอง ซึ่ง จะเห็นอยู่ ฝั่งขวามือนะคะ เป็นกระบวนการ binary fission นะคะ ซึ่งในเซลล์หนึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบคทีเรียเขาจะมีโครโมโซมนะคะ ข้างนอกก็ประกอบไปด้วย cell wall นะคะ ข้างในก็คือไซโตพลาซึมนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ในการที่จะแบ่งจาก หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น สี่ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาต้องแบ่งโครโมโซมหรือ ดี เอ็น เอ นั่นเอง แล้วก็มีการ คอดนะคะของผนังเซลล์นะคะ แบ่งเป็นเซปตัมแล้วก็แยกออกเป็น สอง เซลล์นั่นเอง การสร้างเซลล์ใหม่นะคะแบบ binary fission ก็เรารู้นั่นเองนะคะ การสร้างเซลล์ใหม่นะคะ การสร้างเซลล์ใหม่ของแบคทีเรียนะคะ เป็นการแบ่งตัวจาก หนึ่ง เป็น สอง นะคะ เพราะว่าแบคทีเรียจะเพิ่มจำนวนแบบอนุกรมเรขาคณิตนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเรียกการเจริญแบบนี้ว่า generation นั่นเองนะคะ ก็คือจาก หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น สี่ สี่ เป็น แปด แบบทวีคูณ generation time นะคะของการเจริญของแบคทีเรียนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ใช้ในการแบ่งเซลล์แต่ละครั้ง เพื่อจะทำให้เซลล์เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะคะ ซึ่งเราเรียกว่า generation time นั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละ generation time จำนวนประชากรของแบคทีเรียจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเสมอเลยนะคะ แต่แบคทีเรียแต่ละชนิดก็มี generation time ที่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ชนิดของแบคทีเรีย สปีชีส์ของแบคทีเรียนั่นเอง นอกจากนี้มันก็ยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม เช่น ชนิดของอาหาร อุณหภูมินะคะ เป็นต้น ทีนี้มาดู generation time นะคะ มาดูการคำนวณเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเซลล์กับ generation time นะคะ ก็ อ่ะตามสมการนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้การเริ่มต้นนะคะจาก หนึ่ง เซลล์เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาที่ทำการทดลองนะคะจำนวนแบคทีเรียก็คือ B นะคะนั่นก็เท่ากับ B เท่ากับหนึ่งคูณสองกำลัง n นะคะถ้าเริ่มต้นใส่แบคทีเรียลงในอาหารด้วยจำนวน B ใหญ่เซลล์นะคะ B ก็จะเท่ากับ B ใหญ่คูณสองกำลัง n นะคะ หลังจากนั้นเราจะเท log B นะคะลงไปนะคะทั้งสองฝั่งเนาะก็จะได้เป็น log B เท่ากับ log B บวก n log สองนั่นเองนะคะ n ก็จะเท่ากับ ในวงเล็บ log b ลบ log b ใหญ่วงเล็บหารด้วย log สองนะคะแทนค่า log สองเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สาม นะคะ n ก็จะเท่ากับ สามจุดสาม log b หาร b เล็กหาร b ใหญ่นะคะ ค่า generation time ก็จะเท่ากับระยะเวลาที่ทำการทดลองนะคะหารด้วยจำนวนเนาะ generation time จึงเท่ากับ t หารด้วย n นะคะ g ก็จะเท่ากับ t เล็กหารด้วย สามจุดสาม log b เล็กหาร b ใหญ่เท่ากับ t หาร n นั่นเองเนาะเพราะ n เรารู้อยู่แล้วว่า n คือ สามจุดสาม log b หาร b ใหญ่ใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างการคำนวณ generation time นะคะ สมมุติเนาะแบคทีเรียชนิดหนึ่งใช้เวลาเพิ่มจำนวนนะคะจาก หมื่น เซลล์ เอ้ย หนึ่งแสน เซลล์ ไปเป็น หนึ่งร้อย ล้านเซลล์นะคะภายใน หก ชั่วโมงนะคะ อาจารย์อยาก ทราบว่าแบคทีเรีย นี้มี generation time เท่ากับเท่าไหร่นะคะเราก็เข้าสูตรเนาะซึ่งสูตรมันก็จะสามารถคำนวณ ออกมาเป็น สองสูตรได้นะคะ สูตรแรกก็จะเท่ากับ g เท่ากับ t หารด้วย สามจุดสาม log b เล็กหาร b ใหญ่เท่ากับ t ส่วน n นะคะ เราก็แทนค่าเลยนะคะ g เท่ากับ t เวลาเนาะเป็นนาทีนะคะ ก็ หก ชั่วโมงหาร คูณ สามสิบ นะคะ ก็จะได้ สามร้อยหกสิบ นาที หารด้วย สามจุดสาม log นะคะ เซลล์สิ้นสุดที่เรานับได้ใช่ไหมคะ สิบกำลังแปดหารด้วย เซลล์เริ่มต้น สิบกำลังห้านะคะ อ่าหลังจากนั้น g ก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ นาที หาร สามจุดสาม log สิบกำลังสามก็คือ สิบกำลังแปดลบ สิบกำลังห้าก็จะเหลือ สิบกำลังสามนั่นเอง ขั้นตอนต่อมาก็จะได้ สามร้อยสามสิบ นาทีหารด้วย สามจุดสาม คูณ สาม ใช่ไหมคะ เป็น log อยู่นะคะ ก็ถอด log นะคะ ก็คือ สามจุดสาม คูณ สาม ก็จะเท่ากับ g เท่ากับ สามสิบหกจุดสามหก นาทีนั่นเองนะคะ อีกวิธีหนึ่งการคำนวณก็จะคล้ายๆกันนะคะ จะมีสูตร g เท่ากับ t หารด้วย สามจุดสาม log b เล็กหาร b ใหญ่เท่ากับ t ส่วน n นะคะ ทีนี้มาดู n เนาะ n ก่อนหน้านั้นอาจารย์อธิบายแล้วว่า n เท่ากับ log b เล็กลบ log b ใหญ่ นะคะ หารด้วย log สองนะคะ n ก็จะเท่ากับ log สิบกำลังแปดเนาะ นะจุลินทรีย์ที่สุดท้ายที่เขาจะเจริญก็คือสิบกำลังแปดนะคะ ลบด้วย log เริ่มต้นจุลินทรีย์เริ่มต้น สิบกำลังห้า หาร log สอง log สอง มีค่าตายตัวเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง อยู่แล้วนะคะ ดังนั้น สิบกำลังแปดลบ สิบกำลังห้า ก็จะเท่ากับ สาม หารด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง n ก็จะเท่ากับ เก้าจุดเก้าหก นะคะ แทนค่าเลย n แทนค่าจากสูตร g เท่ากับ t ส่วน n t สามร้อยหกสิบ นาทีหารด้วย n เก้าจุดเก้าหก ก็จะได้ g เท่ากับ สามสิบหก นาทีนะคะ นี่ก็คือการคำนวณ generation time มาดูลักษณะการเจริญของแบคทีเรียต่อนะคะ ลักษณะการเจริญของแบคทีเรียในกรณีที่เราทำการนำแบคทีเรียเนี่ยไปเลี้ยงในอาหารใหม่ และนับจำนวนแบคทีเรียเป็นระยะระยะนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำมาพอตกราฟนะคะ พอตกราฟจำนวนเอ่อพอตกราฟระหว่างจำนวน log ของแบคทีเรียกับระยะเวลานะคะ จะได้กราฟการเจริญซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ระยะนะคะ ก็คือเป็นระยะที่เรียกว่า lag phase หรือ phase of cell นะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ enlargement นะคะ ตัวที่สองก็จะเป็น log phase นะคะ หรือ exponential phase นะคะ และสุดท้ายนะคะระยะที่สามเป็น stationary phase นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น death phase หรือ decline phase นั่นเอง มาดูระยะการเจริญเติบโตระยะแรกเป็นระยะ lag phase นะคะ ซึ่งระยะ lag phase เนี่ยก็จะเป็นระยะที่แบคทีเรียมีการปรับตัวเข้ากับอาหารชนิดใหม่นั่นเองนะคะ เป็นระยะที่มีการใส่แบคทีเรียลงในอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดใหม่ ดังนั้นเซลล์ในระยะนี้ยังคงมีจำนวนเท่าเดิมนะคะ เพราะว่ายังไม่มีการแบ่งเซลล์ แต่ต้องมีความว่องไวนะคะ เพราะว่าแต่ละเซลล์จะต้องมีการสังเคราะห์โปรโตพลาซึมใหม่ รวมทั้งเอนไซม์ต่างๆ โคเอนไซม์ต่างๆนะคะ เพื่อให้เพียงพอต่อกระบวนทางชีวเคมีของเซลล์นะคะ จากนั้น นะคะก็จะ เป็น ช่วงที่แบคทีเรียนะคะเริ่มมีกิจกรรมทางสรีรวิทยาค่อนข้างสูง ขนาดของเซลล์จะเริ่มเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มความยาว แล้วก็การมีมีการเพิ่มโปรตีนและน้ำหนักนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแบ่งเซลล์ต่อไปนะคะ ระยะต่อมานะคะเป็นระยะที่เรียกว่า lag phase นะคะซึ่งระยะ lag phase นี้อ่ะก็จะเป็นตัวเดิมเนาะ เป็นตัวเดิมนะคะระยะแรกนะคะ lag phase จะมีความยาวนานเพียงใดขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ชนิดของแบคทีเรียนะคะ ต่อมาระยะที่สองจะเป็นระยะ log phase นะคะ logarithm phase นั่นเอง exponential phase นะคะ ระยะนี้เป็นระยะที่แบคทีเรียแบ่งตัวอย่างรวดเร็วในอัตราคงที่ คือการแบ่งเซลล์แต่ละครั้งจะใช้เวลาเท่าๆกันนะคะ ระยะนี้สังเกตได้ว่าอัตราการเจริญสูงกว่าระยะอื่นๆนะคะ เซลล์จะมีความว่องไวนะคะ สารอาหารก็จะถูกนำมาใช้อย่างมากและอย่างรวดเร็ว นะคะทำให้จำนวนแบคทีเรียที่เพิ่มขึ้นจะเป็นสองเท่า จึงทำให้ลักษณะของ curve ที่เราพอตออกมาเป็น exponential นะคะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าระยะ log phase นะคะ ลักษณะของกราฟก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะคะ มีการมีเส้นนะคะ การเจริญอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่ามีการเพิ่มปริมาณของแบคทีเรียค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เป็นเท่าตัว ต่อมาระยะ stationary phase นะคะ ระยะนี้เป็นระยะที่แบคทีเรียมีจำนวนสูงสุดและก็คงที่ด้วยนะคะ ไม่มีการเพิ่มจำนวนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้น แค่แบ่งตัวแต่ไม่เพิ่มจำนวนนะคะ ซึ่งจะเท่ากับอัตราการตายนะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมในอาหารเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มมีสารพิษเพิ่มมากขึ้น เช่น มีการผลิตกรดอินทรีย์นะคะแบคทีเรียในระยะนี้นะคะจะที่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ ไม่ดีจะตายอย่างรวดเร็วนะคะ เนื่องจากสารอาหารถูกนำไปใช้ไงนะคะ ในเมื่อสภาวะที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็อาจจะทำให้ตายนะคะอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการขับของเสียที่เป็นพิษออกมาในกระบวนการเมตาบอลิซึมในระยะนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือระยะ stationary phase นะคะและระยะสุดท้ายของการเจริญของแบคทีเรียจะเรียกว่าระยะ death phase หรือ decline นะคะ ซึ่งมีแบคทีเรียตายอย่างรวดเร็วนะคะ และตายมากขึ้นจนสม่ำเสมอเป็น exponential หรือ logarithm นะคะ เนื่องจากอะไรสารอาหารที่มีนะคะถูกเซลล์แบคทีเรียนำไปใช้จนหมด และยังทำให้มีปริมาณสารพิษเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากกระบวนการเมตาบอลิซึมจนแบคทีเรียไม่สามารถเจริญได้นะคะ ซึ่งมีอัตราการตายที่แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของแบคทีเรียนะคะ ลักษณะรูปร่างนะคะแตกต่างนะคะอันนี้ก็คือกราฟที่แสดง death phase หรือ decline phase นะคะ การตายของแบคทีเรียก็เพิ่มมากขึ้น